สวัสดีครับ มาส่งงานกับ Toyota Fortuner Champ นะครับ ลูกค้าติดตั้งอัพเกรดนะครับ เปลี่ยนลูกแก้วเป็นตัว BI-VOX 91 Black Edition พร้อมหลอด Fast10 55 วัตต์นะครับ พร้อมด้วยโปรเจคเตอร์เบ้าไฟสูงนะครับ T66 นะครับ วงแหวน LED เบมสไตล์นะครับ เดี๋ยวชมแสงกันเลยครับ ไฟ on ครับ ไฟ on นะครับ เป็น daylight นะครับ Audi Flash นะครับ เรียงทีละเม็ดนะครับ ไฟหรี่ครับ ไฟฉุกเฉินครับ ไฟเลี้ยวเป็น turn running นะครับปิดฉุกเฉินครับ โอเคครับ กลับเป็น daytime เหมือนเดิมนะครับ ไฟต่ำครับ สูงครับ ไฟครับโปรเจคเตอร์ทุกตัวนะครับ เป็นสูงต่ำในตัวนะครับชมแสงกันเลยครับ สูงครับ ไฟครับ อ่านฟิล์มนะครับบานหน้า60นะครับ สูงครับ ไฟครับ ความสว่างนอกในตัวรถไม่ต่างเลยนะครับ ทางร้านเรามีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ สนใจติดตั้งใช้งานดีๆดีเนียได้ทางเพจ BT Premium Auto Xenon ทุกสาขานะครับ ขอบคุณครับ